สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมวันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมสองคู่เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเชียร์ฟุตบอลมาเริ่มกันที่คู่แรกสำหรับวูลแฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนอย่างแมนซีบุกกินนิ่มสามคะแนนพร้อมถล่มสกอร์สาแก่ใจแน่นอนเพราะพวกเขามีเกมรุกที่ดุดันอันตรายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงฟันธงเรือใบสีฟ้าท้าให้ลองและอีกหนึ่งคู่สำหรับลิเวอร์พูลพบกับเชลซีแม้เจ้าถิ่นอย่างลิเวอร์พูลจะค่อนข้างเสียหายจากการไร้เงาของอลิสซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งที่เจ็บแต่ตอนนี้ความมั่นใจของนักเตะที่เหลือกำลังเข้มเต็มพิกัดด้วยผลงานชนะ หก จาก เจ็ด เกมลีกที่ผ่านมาและผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า สิบสาม ประตูเลยทีเดียวฉะนั้นไม่แปลกใจที่จะขอเทใจไปต่ออีกเกมฟันธงจัดให้หงแดงแรงเอาเรื่องนี่คือแนวทางสองคู่สำหรับค่ำคืนนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่งห้าเก้า เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ